I give in to the lesser fight. My body aches.
สวัสดีครับพบกับผม ซี เอ็น พี อีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นะครับวันนี้เช่นเคยนะครับสี่คู่เน้นๆที่จะวิเคราะห์ให้พี่ๆเพื่อนน้องได้รับฟังกันนะครับแล้วสำหรับผู้ที่สนใจฟังผมมาแล้วอยากจะตามหรือว่าจะสวนก็ตามแต่นะครับแนะนำเว็บไซต์ที่มีชื่อวาร์ปยูฟ่านะครับฝากไม่มีขั้นต่ำนะครับเพื่อสนใจอยากลองเล่นสามารถกดคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าตอบโจทย์แน่นอนวันนี้จะไปลุยกันที่ยูโรป้าลีกนะครับคู่แรกนะครับอตาลันต้าเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ rb ไลป์ซิกนะครับเกมแรกๆที่เจอกันหลังจากที่อตาลันต้าขึ้นนำไปตั้งแต่ช่วงต้นๆเกมฝั่งเจ้าถิ่นไลป์ซิกเนี่ยก็โหมบุกหนักและมีโอกาสส่งประตูหลายครั้งแต่ยังขาดความเฉียบคมนะครับดานี่โอโมนั้นความสามารถเฉพาะตัวโดดเด่นแต่การจบสกอร์เนี่ยยังไร้ความเหี้ยมโหดนะครับบวกกับเอ็นคนคูเนี่ยไม่ได้แผงฤทธิ์อะไรมากนะครับทำให้ทีมเนี่ยต้องมาเหนื่อยกันในเลกที่สองโดยเรทราคาในเปิดออกมาให้เลือกนะครับก็ยอมรับนะครับว่าฟันธงยากมากๆไม่รู้ว่าจะออกทางไหนถ้าราคานี้แนะนำเฉพาะคนใจถึงเท่านั้นนะครับเพราะบอลแนวออกได้หลายหน้าจริงๆและมีโอกาสเยอะกันจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษอีกด้วยแต่ถ้าให้เลือกเนี่ยขอมองไปที่ฝั่งเจ้าถิ่นอตาลันต้าดีกว่านะครับได้เล่นในบ้านเนี่ยน่าจะมีพลังใจและลูกฮึดไล่ต้อนเอาชนะไลป์ซิกไปได้นะครับผมดังนั้นอยู่ฝั่งเจ้าบ้านดีที่สุดนะครับเกมนี้วางอตาลันต้าซ่าในบ้านแน่นอนนะครับ คู่ที่สองนะครับบาร์เซโลนาเปิดมาต้อนรับการเยือนของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมแม้โอกาสในการผ่านเข้ารอบเนี่ยยังคงเปิดกว้างทั้งคู่นะครับหลังจากเสมอกันมาก่อนหนึ่งต่อหนึ่งก็ตามแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่านัดนี้บาร์เซโลนาเป็นต่อกว่าเยอะนะครับทั้งฟอร์มการเล่นและความพร้อมในเรื่องของขุมกำลังที่มีการหมุนเวียนนักเตะพอสมควรบวกกับวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านอีกด้วยเรียกได้ว่าปัจจัยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเป็นใจให้ยอดทีมจากสเปนแบบพอสมควรนะครับต่างกับผู้มาเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยที่ฟอร์มการเล่นยังดูไม่จืดเช่นเคยนะครับซ้ำร้ายไปกว่านั้นแมตช์นี้ต้องบุกมาด้วยสภาพทีมที่ไม่พร้อมนะครับหลังมีแข้งเจ็บและติดโทษแบนให้กวนใจดูทรงแล้วนัดนี้คงรอดยากนะครับดังนั้นกับราคาที่เปิดมาให้บาร์เซโลนาต่ออยู่ สองห้า ถือว่าโซนะครับแต่กับผลงานและข้อจำกัดที่ได้เปรียบชัดเจนขนาดนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับนอกจากถือหางบอลต่อสถานเดียวเกมนี้ต่อบาร์เซโลนาท้าให้ลองนะครับ คู่ที่สามนะครับโอลิมปิกลียงเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับงานนี้เจ้าบ้านลียงไม่น่าพลาดคว้าชัยในบ้านของตัวเองครับแม้เลกแรกเนี่ยจะทำได้แค่ตามตีเสมอทั้งๆที่คู่แข่งเนี่ยเหลือสิบคนตั้งแต่ต้นครึ่งหลังแต่ครั้งนี้กับการลงเล่นในบ้านเนี่ยยังไงก็ต้องเน้นให้มากกว่าเดิมนะครับด้านฟอร์มการเล่นช่วงหลังเนี่ยถ้ามองดีๆก็ไม่ได้แย่อะไรนักนะครับแถมมีสถิติการผลิตสกอร์ที่มีเร็วอีกด้วยขอเพียงแค่เกมรับเนี่ยไม่พลาดง่ายเชื่อว่าเอาชนะสบายๆแน่นอนนะครับประกอบกับทีมเวสต์แฮมเนี่ยเสียทรงอย่างหนักในเกมลีกครั้งล่าสุดนะครับที่บุกแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปศูนย์ต่อสองซึ่งเป็นเกมที่พวกเขาเนี่ยสู้แทบไม่ได้เลยนะครับและเกมรับก็ดูจะสมาธิหลุดกันง่ายเกินไปนะครับ นั่นก็ทำให้ตลอด สี่ เกมท้ายทุกรายการโดนทะลวงแนวรับไปแล้วกว่า เจ็ด ลูก ฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่เลทจะเปิดมาเอียงเจ้าถิ่นแนะนำให้อยู่ต่อรอรับซับดีกว่านะครับ เกมนี้วางลียงลงเป็นยิงแน่นอนนะครับ คู่ที่สี่นะครับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้เรนเจอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งบาก้านะครับเกมนี้ฝั่งผู้มาเยือนอย่างสปอร์ติ้งบาก้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสี่ยงอะไรเลยนะครับผมขอเพียงแค่เล่นไปตามเกมไม่มีอะไรผิดพลาด แล้วก็รอฉกฉวยโอกาสของคู่แข่งก็น่าจะผ่านเข้ารอบได้ในที่สุดนะครับแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นทีมที่เน้นสไตล์เน้นรุกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่นัดนี้มีโดนเดิมพันสูงนะครับจึงเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยคงจะเล่นแบบรัดกุมอยู่พอสมควร แล้วก็รอใช้ทีเด็ดสวนกลับ ประกอบกับเจ้าบ้านอย่างเรนเจอร์เนี่ยเกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ นอกจากเดินหน้าบุกสถานเดียว เพราะถ้าไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ ก็เตรียมตกรอบทันทีนะครับ บวกกับผลงานช่วงหลังเนี่ย drop ลงไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ด้วยราคาที่เปิดให้เรนเจอร์ต่อ ศูนย์จุดห้า แบบนี้ไม่ขอยุ่งเกี่ยวดีกว่านะครับ มั่นใจว่าฝั่งผู้มาเยือนเนี่ยที่พกพาสถิติไร้พ่ายมา ห้า นัดติดต่อกันรวมทุกรายการน่าจะเอาตัวรอดได้สำเร็จ ยังไงแมตช์นี้ใส่บอลรองไว้ก่อนคือดีงามนะครับ เกมนี้ลองสปอร์ติ้งบาก้าซ่าต่อเนื่องแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้สี่คู่ที่ไปนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการวิเคราะห์เป็นแนวทางนะครับ เพื่อใครสนใจกดติดตามกด subscribe กันได้นะครับ เพื่อใครสนใจที่เด็ดเพิ่มเติมนอกจากสี่คู่นี้สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ที่ เอส แอล เอส สามสิบ นะครับ หรือว่ากดคลิกที่ลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ก็อย่างที่แนะนำไปต้นคลิปนะครับ เพื่อใครสนใจเว็บไซต์ดีๆฝากก็มีขั้นต่ำสามารถกดคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนโชคดีมีชัยในวันสงกรานต์ของเราอีกวันนะครับลุย